ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
អត់អ្នកក្រមើលទៅបងប្អូន។
ฮุนเซนออกอาการร้อนรนดิ้นหนักบีบแรงงานในไทยกลับไม่กลับยึดบ้านยึดที่พบจำใจขายทรัพย์สินในไทยทิ้งฮุนเซนยังไม่สลดปั๊มเสื้อยันเก๊อีก สามพัน ตัวส่งมาสู้ไทยสุดอึ้งสภาพนี่หรือบ้านของทหารเขมรล่าสุดค่ะพบเพิ่มเติมว่าฮุนเซนมีอาการร้อนรนหนักค่ะเริ่มมีการใช้วิธีบังคับแรงงานเขมรในประเทศไทยให้กลับประเทศทั้งๆที่พวกเขาไม่อยากกลับเพราะว่าอยู่ในประเทศไทยมีชีวิตที่ดีกว่าแต่ก็ต้องจำใจค่ะพากันขายทิ้งทรัพย์สินในประเทศไทยจำนวนมากโดยเพจข่าวกบินบุรีค่ะได้มีการออกมาโพสต์ว่าคนกัมพูชาแหกขายทรัพย์สินให้คนไทยรถจักรยานยนต์คันละ สองพัน ถึง เก้าพัน บาทมีเอกสารถูกต้องครบถ้วนคนไทยแห่ไปซื้อเพียบเพราะคนกัมพูชากลัวว่าถ้าไม่กลับประเทศจะถูกยึดบ้านยึดที่ดินซึ่งก็ปรากฏทั้งภาพแล้วก็คลิปค่ะที่มีคนไทยเอารถไปขนซื้อทรัพย์สินของชาวเขมรจำนวนมากและเพจนิวชลบุรีระยองออนไลน์ค่ะล่าสุดวันนี้วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่าชาวเขมรแห่กลับประเทศไม่ขาดสายหลังผู้นำสั่งให้กลับถ้าไม่กลับยึดบ้านยึดที่ดินยึดทรัพย์สินและรายงานอีกว่าทางฮุนมาเน็ตมีการนำเอารถค่ะมารับชาวเขมรเพื่อไปส่งถึงบ้านอีกด้วยฮุนมาเน็ตมีการจัดรถบัสคอยรับแรงงานกัมพูชาที่ข้ามมาจากไทยฟรีส่งถึงภูมิลำเนา นายสุกลูผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบองได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กผมและคณะทำงานกำลังเร่งช่วยอำนวยความสะดวกให้แรงงานกัมพูชากว่า หนึ่งแสน คนที่เดินทางกลับจากประเทศไทยมีการระดมเจ้าหน้าที่ช่วยขนสัมภาระช่วยแรงงานโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทั้งยังมีรถบัสหลายร้อยคันจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตคอยรับส่งฟรีถึงภูมิลำเนาซึ่งแรงงานต่างรู้สึกดีใจและขอบคุณรัฐบาลที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เรียกว่าก็พยายามค่ะที่จะเอาอกเอาใจเต็มที่แต่ท้ายที่สุดค่ะล่าสุดพบว่าชาวเขมรที่กลับบ้านตอนนี้เริ่มลำบากเพราะว่ากลับไปก็ไม่มีงานทำได้พากันเดินออกไปตระเวนหางานและก็โพสต์หางานเป็นจำนวนมากโดยในเพจนิวชลบุรีระยองออนไลน์ค่ะได้มีการรายงานว่ากลับบ้านไปไร้งานทำโพสต์หางานทำล่าสุดชาวเขมรได้โพสต์ลงในสื่อโซเชียลว่าที่ไหนมีงานทำบ้างเสียค่ารถหางานมาสามวันแล้ว ตอนให้กลับบอกว่ามีงานทำ พอไปหางานกลับไม่มีงานให้ทำ เลยพากันกลับบ้านคืน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่านี่จะเป็นการหลอกเขมรให้กลับนั่นเอง และท้ายที่สุดค่ะก็ไม่พ้นจับไปเกณฑ์ทหาร เพราะล่าสุดค่ะพบว่ามีการสั่งปั๊มเสื้อยันเก๊เอามาปลุกใจชาวเขมรออกรบถึง สามพัน ตัวโดยพบว่าฮุนเซนยังไม่สลดค่ะ ยังมีการสั่งทำเสื้อยันออกรบให้กับทหารเขมรเพิ่มจำนวนมากทั้งๆที่รู้ว่าเสื้อยันเหล่านี้เป็นยันเก๊ใช้ไม่ได้ผล ใส่ไปกี่คนกี่คนก็หนีไม่พ้นอาวุธไทย จนมีทหารเขมรเสียชีวิตกลายเป็นผีเฝ้าป่าจำนวนมาก โดยเพจมองต่างด้าวค่ะได้มีการออกมาโพสต์คลิปพร้อมกับมีการระบุว่าพระเขมรเร่งผลิตเป้าเคลื่อนที่เสื้อยันเกราะ สามพัน ตัวเพื่อมอบให้กับทหารกัมพูชา โดยในคลิปค่ะเผยให้เห็นชาวเขมรกำลังพากันปั่นเย็บเสื้อยันกันเป็นจำนวนมาก ไม่เว้นแม้กระทั่งพระค่ะ ต้องเอามานั่งใช้เครื่องจักรเย็บผ้าทำเสื้อยันกันด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดค่ะ เราพบกับคลิปที่ทหารเขมรได้มีการอัดรีวิวสภาพบ้านของตัวเอง ซึ่งคนไทยค่ะได้เห็นก็ต้องอึ้งว่านี่หรือสภาพของบ้านทหารเขมร เพราะว่าดูไม่เหมือนบ้านเลยค่ะ มีลักษณะเหมือนกับเถียงนาหรือว่ากระต๊อบกลางนาของบ้านเรามากกว่า และก็ยังมีอีกคลิปค่ะที่นักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวเขมรได้มีการออกมาโพสต์แชร์ให้เห็นสภาพบ้านของทหารเขมรอีกคน ที่ก็พบว่าเขาหายสาบสูญไป เหลือเพียงภรรยาค่ะรออยู่ที่บ้าน ซึ่งสภาพบ้านก็มีลักษณะไม่แตกต่างกัน ชี้ชัดว่าสวัสดิการทหารเขมรโดยเฉพาะที่เป็นทหารเขมรตามแนวชายแดนแย่มาก ไม่เชื่อลองไปชมคลิปกันเลยค่ะ
មកផ្ទះមកអាចផ្ទះឡើងផ្ទះអស់ហើយ ក្របធ្លាក់ចិត្តចំហាយវាប៉ើងដីមកបាក់ដបូលបាក់ឲ្យអស់យាយអើយអស់ផ្ទះបាក់ដបូលអស់ហើយយាយមកដល់អត់ជួបពុនកូនភៀសខ្លួនទៅអស់ទៀតអាទ្រាំណាស់ខ្ញុំវិលត្រឡប់មកវិញទៅយើងសាមគ្គីគ្នាជួសជុលយើងបាននៅទៀតហើយជីវិតអ្នកអត់អ្នកក្រមើលទៅបងប្អូនចៅយើងវាអត់គ្រួសារតបអត់មានអីទេ មានតែខ្ទមស្បូវមួយសម្រាប់នៅឥឡូវអស់ទៀតមកវិញជួសជុលទៀត។
បាទគាត់គឺជាភរិយារបស់វីរៈជនយើងដែលពលីជីវិតនឹងគឺឈ្មោះច័ន្ទតារាបាទគាត់មិនចេះផុស Facebook និងលេង Facebook នឹងគេទេដូច្នោះហើយបងប្អូនខ្លះក៏គាត់អត់ទាន់បានស្គាល់គាត់ផងដែរបាទហើយក៏សូមបងប្អូនជួយ share វីដេអូនេះដើម្បីឲ្យអ្នកដទៃទៀតគាត់បានឃើញហើយបានស្គាល់និងជួយរំលែកទុក្ខដល់ក្រុមគ្រួសារនៃសពផងបាទហើយទីតាំងរបស់គាត់គឺស្ថិតនៅភូមិស្គរប្រាំបីឃុំស្រអែមស្រុកជាំក្សាន្តខេត្តព្រះវិហារបាទសូមអរគុណ។
โดยสื่อช่องเจ็ดค่ะเคยมีการเชิญนักวิชาการมาวิเคราะห์ว่าความเหลื่อมล้ำในกัมพูชาสูงมากเพราะระบบฮุนเซนซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของการโค่นล้มอำนาจบางช่วงค่ะบอกว่าความสั่นคลอนในกัมพูชาแม้ว่าอำนาจเด็ดขาดจะอยู่ภายใต้ตระกูลฮุน สี่สิบเจ็ด ปีมันมีความสั่นคลอนในเชื้อของมันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการยึดอำนาจยึดความมั่นคงความมั่งมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายในตระกูลฮุนและญาติพี่น้องทั้งหมดมันก็เลยทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำอย่างมากมายระหว่างตระกูลผู้มีอำนาจกับประชาชนโดยทั่วไปและสิ่งที่เป็นข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดถึงความอดอยากของชาวกัมพูชาก็คือ หนึ่ง มีแรงงานเขมรในประเทศไทยเกือบล้านคนแสดงว่าเงินทองที่เขามีอยู่มันไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่ที่สิงคโปร์หรือว่าอยู่ที่ฮ่องกงหมดมันไม่ได้ลงมาที่ประชาชนมันก็มีความเคลื่อนไหวอยู่แต่ประชาชนขยับไม่ค่อยได้เพราะฮุนเซนเขาคุมหน่วยราชการลับและกองทัพซึ่งระบบเผด็จการมันมีอายุของมันอยู่พอมาเป็นรุ่นลูกมันคุมไม่ได้ก็เกิดความเคลื่อนไหวการลุกฮือจะต้องเกิดขึ้นซึ่งชนวนก็มาจากความเหลื่อมล้ำที่สูงนั่นเองซึ่งเราค่ะก็ต้องมาจับตากันว่าชาวเขมรจะอดทนได้อีกสักแค่ไหนและกล้าที่จะลุกขึ้นมาโค่นล้มตระกูลฮุนหรือไม่ท่ามกลางกระแสข่าวการลอบสังหารฮุนเซนจนล่าสุดค่ะฮุนเซนต้องมีการออกมาประกาศทำนองปากกาขาสั่นว่าฮุนเซนเน้นย้ำในประวัติศาสตร์อาจมีการลอบสังหารแม่ทัพที่มีฝีมือเพื่อเอาชนะสงครามแต่ยุคนี้ไม่เหมือนยุคก่อนการทูตสมัยใหม่จำเป็นจะต้องมีผู้นำที่เข้มแข็งและมีเหตุผลในทั้งสองฝ่ายเพื่อเจรจาสันติภาพกัมพูชาต้องการผู้นำไทยที่เข้มแข็งเพื่อการเจรจาด้วยและไทยเองก็ต้องการผู้นำกัมพูชาที่เข้มแข็งเช่นกันซึ่งปัจจุบันมีเพียงฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเท่านั้นถ้าเราทั้งคู่ถูกสังหารความเสียหายในความสัมพันธ์ระดับภูมิภาคจะเป็นสิ่งที่ไม่อาจแก้ไขได้เขาบอกว่าการกระทำรุนแรงนี้จะไม่อาจยุติการต่อต้าน หนำซ้ำจะยิ่งทำให้มันเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณถ้าฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตถูกลอบสังหารโดยผู้นำไทยจริงๆผลก็คือจะทำให้มีฮุนเซนและฮุนมาเน็ตคนใหม่เกิดขึ้นอีกหลายหมื่นหลายแสนคนในกัมพูชา